สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bannatawan Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาติดตั้ง ตัว Water Timer อย่างที่นี่ครับที่พี่ๆน้องเห็นเข้ากับสายน้ำ PE เนื่องจากว่า ตอนที่แล้วผมได้ทำตัว Water Timer แบบคร่าวๆนะครับ แต่เน้นเกี่ยวกับการ setting ไอ้เจ้าตัวนี้ซะส่วนมากนะครับ ทีนี้พอเอาคลิปลงมีพี่ๆน้องๆบางท่านนะครับ สอบถามว่าการติดตั้งเข้ากับสาย PE ทำยังไง หลายท่านเลยนะครับผมก็เลย ได้มาอธิบายเพิ่มเติมในตอนนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไม่พูดมากครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในการติดตั้งเข้ากับ ตัว สายน้ำ PE ของเราโอเค ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ หลักการ setting การ ตั้งเวลาของตัว Water Timer ผมจะไม่อธิบายในตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมได้อธิบายรายละเอียดดังกล่าวในตอนที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าละเอียดพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการติดตั้งเข้ากับ น้ำประปาแล้วก็สายน้ำ PE เท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้ โอเคครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้อง เปลี่ยนก๊อกน้ำของเรานะครับ ตัวนี้ให้เป็นแบบหัวที่เป็นแบบเกลียว สเปคของเขาก็จะเป็นเกลียวน่าจะเป็นเกลียว1/2นะครับ ที่เขาเขียนไว้ด้านข้าง อันนี้ผมซื้อมาเป็นของก๊อกน้ำซันว่านะครับ โอเค ต่อไป อันนี้เราก็จะประกอบตัวนี้ครับ ประกอบตัวนี้ โดยให้เอา นะครับ ตัวเนี้ย โดยให้เอาตัวนี้ครับ หมุนเข้ากับก๊อกน้ำอย่างนี้ก่อนนี่ครับ แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้เข้าไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะหมุนเราต้องเอาตัวเนี้ยเข้าอย่างนี้ก่อนเพราะว่า ส่วนของตัวเนี้ย มันจะหมุนเข้ากับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นรูปประมาณอย่างนี้ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ หมุนให้แน่นๆเลยนะครับผม โอเค นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นแบบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคครับ จากนั้น นี่ครับ เราก็จะนำตัว Water Timer ที่ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อย หมุนเข้ากับตัวนี้อีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะ ประมาณแบบนี้ นี่ครับ หมุนแล้ว เราก็หมุนตัวนี้ลงมา ครับ การประกอบระหว่างตัว water timer กับก๊อกน้ำก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าง่ายมากๆนะเป็นมาครับที่ผมทำก็แป๊บเดียว โอเคครับต่อไปเดี๋ยว เราก็จะ ประกอบระหว่างตัว water timer เข้ากับสายน้ำ PE ของเรานะครับ สำหรับ ตัวเชื่อมที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับนี่ ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับจะซื้อที่ไทยวัสดุนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน เรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวแต่ว่า ผมถ่ายตัวที่เป็นซองไว้เรียบร้อยที่วิดีโอตัวแรกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับมันเป็นตัวข้อต่อ ระหว่างเนี่ยครับเกลียวแล้วก็อันนี้เข้ากับตัวสายน้ำ PE ซึ่ง ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด3ขนาดที่เขาใช้ได้ครับก็คือนี่จะเป็น PE 16 มิลนี่ก็จะเป็น20 มิลแล้วก็25 มิลแล้วแต่เราจะเลือกใช้ขนาดของ PE นะครับผม ในที่นี้ที่ผมใช้จะเป็นสาย PE 20นี่ครับอันนี้เป็นสาย PE 20เพราะฉะนั้นผมก็จะ ล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ตรงกลาง ให้พี่ๆน้องๆครับหมุนไอตัวนี้เข้ากับตัวข้างล่างของเขาได้เลย หมุนเข้าไปเลยนะครับ นี่ หมุนให้แน่นๆเลยครับ ก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ง่ายๆครับจากนั้น เราก็จะเอาสาย PE นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ สาย PE ซึ่ง ก่อนจะเสียบให้เราเอาตัวนี้ มันจะเป็นตัวล็อกสาย PE อีกทีหนึ่งนี่เป็นตัวล็อกสาย PE เข้ากับตัวเกลียวของเรา ซึ่งตัวนี้ มันก็แล้วแต่ขนาดของสาย PE นะก็จะมีขนาด 16 มิล 20 มิล แล้วก็ 25 มิลแล้วแต่ขนาด PE ที่เราเลือกใช้นะครับ ในที่นี้ผมจะเป็นสเปคของ 20 มิลนะครับผมเอาเสียบเข้าไว้อย่างนี้ก่อนจากนั้นเราค่อยเอาสาย PE เนี่ยเสียบเข้ากับตัวส้มๆตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้พอเสียบเสร็จเราก็เอาตัวนี้หมุน นะครับมันจะหมุนล็อกอีกทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้ตัวสาย PE หลุดออกจากตัวสีส้มนะครับ นี่ไปแล้ว โอเคครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการประกอบระหว่างท่อ PE เข้ากับ ตัว water ของ timer ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูตัว ระบบหัวสปริงเกอร์ของเราที่ผมเลือกใช้นะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวระบบท่อน้ำประปาผมณตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ปั๊มในการดันนะครับเนื่องจากว่า ที่ผมอยู่ตัวนี้คือแรงดันน้ำถือว่าแรงพอสมควรอยู่นะประมาณ1บาร์ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคในการรดน้ำผักของเรานะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องไปดูเลยนะครับ ว่าหลังจาก ต่ออย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมทำยังไงต่อนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราต่อท่อ PE เข้ากับตัว Water Timer ของเรานะครับ จากนั้น เราก็เดินสาย PE ของเรานะครับเนี่ยครับ สายอันนี้จะเป็นแปลงผักที่ผมปลูกไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ตัวมินิสปริงเกอร์ประมาณนี้ครับนี่ที่ผมอันนี้ผม เลือกซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ ถือว่าโอเคครับสเปคนี้ ก็คือแรงดันน้ำนิดเดียวก็สามารถที่จะหมุน แบบหมุนให้ น้ำกับผักเราได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนี่ผม test มาหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า work อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ๆลองเลือกซื้อดูนะครับผม อันนี้ผมก็ซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ หลักการต่อก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับนี่ครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้ ก็ตัวเชื่อม สำหรับชุดนี้นี่ผมซื้อมาเป็นชุดเลยนะครับ อยู่ที่ไทยวัสดุ ไม่ได้ทำประกอบเองนะครับ เขาให้มาเป็นชุดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก10 กว่าบาทได้แหละครับ ประมาณนี้ต่อชุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ผมก็ใช้มา ประมาณจาก1 ปีแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับ และ ที่ดู เมื่อกี้นี่จะเห็นตัว water timer ของผมประมาณ 2 ตัวใช่ไหมอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นี่ครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นี่ครับนี่ สำหรับสายนี้เนี่ยผมใช้กับ ผักที่ขนาดต้นใหญ่ครับไม่ว่านะครับ นี่จะเป็นคะน้าเคลแล้วก็ นี่ครับพวกตะไคร้ พวกพริกต่างๆ อันนี้คือผมจะใช้ระบบน้ำหยดเข้าไปด้วยนะครับ แต่ก็จะมีระบบสปริงเกอร์อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็โดนเหมือนกัน แต่ผมไม่ชัวร์นะผมก็เลยเอาระบบน้ำหยดเข้าไปด้วยอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่าผมมีตัว water timer ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ อย่างที่พี่ๆน้องเห็นเมื่อกี้นะครับผม เผื่อมีคนสงสัยว่าทำไมต้องใช้ 2 ตัวนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ที่ผมใช้ 2 ตัวเนี่ยผมตั้งเวลาต่างกันนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าใครที่จะใช้ 2 ตัว อย่าให้ทำเวลาพร้อมกัน เพราะว่าถ้าทำเวลาพร้อมกันเดี๋ยวน้ำแรงดันไม่พอเนี่ย น้ำระบบตัว มินิสปริงเกอร์ที่เราใช้นะครับ มันจะ รดน้ำไม่ค่อยดีนะครับผม พยายามเลือกให้เวลาต่างกันระหว่าง ตัวมินิสปริงเกอร์กับตัวระบบน้ำหยดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆมาทดลองในการรดน้ำแล้วกัน โดยผมจะใช้ระบบเป็น manual แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เราเปิดฝาก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้พี่ๆน้องๆกดคำว่า on ตรงนี้นะครับ ปุ่ม on แล้วมันก็จะขึ้นตัวเลข 2 ตัวนี้ ไม่รู้ว่าพี่ๆน้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้มันกระพริบที่ตัวแรก ซึ่งตัวแรกนี้หมายความว่าเป็นชั่วโมง ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นนาที ซึ่งเขาเซตไว้ให้โดยอัตโนมัติจะเป็น 15 นาที ซึ่งเราก็เอาตามนั้นเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เราแค่ทดลองดูเฉยๆนะครับ ให้เรากดเซต1ครั้ง ไอตัวแรกจะหายกระพริบแล้วตัวที่2จะกระพริบนะครับทีนี้ พอเรากดเซตอีกรอบให้พี่ๆน้องฟังเสียงแล้วมันจะดังตึกตึกตัวนี้คือ วาล์วของตัว water timer จะเปิดขึ้นนะครับแล้วน้ำเราก็จะไหลไปแล้วครับ นะตึกละนี่หลังจากปุ๊บนี่ครับนี่เห็นไหมครับ ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ง่ายๆครับ เที่ยวแบบสบายใจนะครับ <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะครับเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนแล้วนะครับอันนี้คือผมทำให้ดูเฉยๆ เห็นว่า นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะครับพอจะปิดแบบแมนนวลก็เหมือนเดิมนะครับก็กด off ตัวนี้ พอกด off น้ำเราก็จะหยุดเพราะว่าวาล์วทำการปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมในตอนนี้นะครับ คือข้อควรระวังในการใช้ Water Timer ของเรานะครับหนึ่ง ก็คือเรื่องน้ำที่เข้าไปข้างในตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ สังเกตว่าตัวนี้จะไม่มีไอน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีไอน้ำนั่นแปลว่าน้ำมันน่าจะซึมเข้าไปเล็กน้อยแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นานๆนะครับตัว Water Timer ของเรานะครับระบบ ไอตัวไอแผงอิเล็กทรอนิกส์ข้างในของมันนะครับอาจจะพังได้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่าผมเคยมีหนึ่งตัวละ ที่มันมีปัญหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็พังไปเลยนะครับผมถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับหมุนตัวนี้ออกก่อน หมุนอย่างนี้นะครับผม หมุนในขณะที่วันนั้นนะมัน แดดจ้าแล้วนะครับไม่มีฝนตกนะครับจากนั้นแล้วก็ทำการเช็ดตัวนี้ออกให้หมดเช็ดไอน้ำแล้วก็ปล่อยให้ตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ดึงตัวนี้ออกมาสักหน่อยก็ได้ครับเนี่ยครับดึง นะครับ นะครับ สังเกตเห็นไหมครับนี่ เริ่มมีความชื้นนะครับ อันตรายแล้วครับเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ นานๆเข้ามันอาจจะทำให้ตัว water timer ของเรานะครับ พังได้นะครับ แบตไม่หมดนะครับแต่ว่ามันจะแผงอิเล็กทรอนิกส์ข้างในของเขานะครับอาจจะพังได้ เราจะถอดไว้อย่างนี้จนกว่ามันจะแห้งนะครับให้มันระเหยออกไปหมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่เข้าไปใหม่ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ แต่ถ้า วิธีป้องกันนะครับหลังจากที่มันแห้ง หมดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่น้ำมันแห้งเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแต่ว่า บางครั้งไอ้ตัวซีลตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆน้องอาจจะเห็น ซีลตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเพื่อเป็นการ ป้องกันอีกทีหนึ่งให้เราหาถุงประมาณนี้ครับ มามัดอีกรอบเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ น้ำเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมนี่ หลังจากที่เราหมุนล็อกฝาตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันอีกรอบเราก็ใช้ถุงนะครับ คุมตรงนี้ มัด ไว้ไงครับมัดให้แน่น เนี่ย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเห็นว่า นะครับเห็นว่ามันก็จะมัดตรงนี้มันก็เมื่อมีฝนหรือมีอะไรตกมาใส่มันก็จะไม่เข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะตกเฉพาะตรงนี้แล้วก็จะไหลออกมาและอีกข้อหนึ่งที่มีพี่ๆน้องๆสอบถามกันมาเยอะมากแล้วว่า แบตเตอรี่ที่เราใส่เข้าไปนะครับเนี่ยครับ2ก้อนเนี้ยมันใช้ได้นานขนาดไหน ผมบอกณตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมใช้มาประมาณจะ6เดือนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้6เดือนก็ยังไม่เห็นเขาโชว์ ถึงแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ อ่อนสักทีเลยนะครับนั่นแปลว่าแน่ๆคือ อย่างต่ำก็6เดือนนะครับที่ใช้ ผมคิดว่าน่าจะนานมากๆนะครับเพราะว่า โดยปกติที่ผมอ่านในคู่มือถ้าแบตเตอรี่เขาอ่อนนะครับเขาจะโชว์ตรงหน้าจอตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆบางท่านถามว่าสมมุติถ้าเราตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราถอดแบตตัวนี้ออกมา โปรแกรมมันจะหายหรือเปล่า อันนี้ผมบอกได้เลยว่าครับหายนะครับคือถ้าเรา ถอดสมมติ ถ้าเราตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเผลอ ถอดตัวนี้ออกมาเลยนะครับถอดแบตออกมา เราจะได้ตั้งโปรแกรมใหม่เหมือนเพิ่งซื้อใหม่เลยนะครับ แบบเซตตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปตอนนี้ในการติดตั้ง Water Timer เข้ากับสายน้ำ PE นะครับ หวังว่าอาจจะไขข้อสงสัยให้กับพี่ๆน้องๆบางท่านที่เคยถามเข้ามานะครับผม โอเคครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอ ได้เลยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Bannatawan ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้พี่ๆน้องๆมีความสุขกับการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ